สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆคนหลงรักงานถักนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องพระนมสอนให้เช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มีสายคล้องแมสแบบใหม่นะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ น่ารักกิ๊บเก๋ยูเรกานะคะ ดูสิคะขนาดสีดำยังสวยเลยเพื่อนๆค่ะ วันนี้เราก็นำวิธีการถัก สายคล้องแมสเส้นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆสวย น่ารัก และที่สำคัญนะคะ ตามสไตล์ช่องของเราก็คือ ถักง่าย ง่ายตามสไตล์ช่องพระนมสอนให้นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ เราก็ใช้ไหมพรมนะคะ ไหมพรมสีพาย ของอินโดซิลนะคะ เดี๋ยวเอาให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะ มีหลายสีนะคะ มีหลายสีแล้วแต่ละสีนะคะเพื่อนๆค่ะเอาให้เพื่อนๆดู สวยมากๆเลยค่ะ ไหมพรมอินโดซิลนี้นะคะ สามารถใช้กับเด็กๆเบบีเบบีได้นะคะ เนี่ยค่ะ ไม่คันไม่ระคายเคืองผิวนะคะ อันนี้นะคะกลุ่มหนึ่งก็จะมีอยู่ ห้าสิบ กรัมนะคะเพื่อนๆ กลุ่มนี้ก็ ทางเพจเราขายอยู่ที่ราคากลุ่มละสามสิบสามบาทนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนซื้อครบ สิบ กลุ่มนะ เราก็จะลดให้เหลือกลุ่มละ สามสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ ถักได้งานเยอะมากเลยนะคะเนี่ย มีแต่สีสวยๆ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถไปทักไปที่เพจพนมถักฝันได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ เราก็จะมาเริ่ม มาเริ่มถักสายคล้องแมสกันเลยนะคะ นี่วันนี้เราก็จะใช้ไหมพรมสีพายนี่ละค่ะ ใช้ไหมพรมสีพาย เดี๋ยวตัวอย่างที่จะพาเพื่อนๆถักวันนี้นะคะ อ่ะให้ดูงานที่สำเร็จก่อน ถักง่ายสวยงามน่ารักนะคะ นี่ เราจะพาเพื่อนๆถักด้วยไหมพรมสีขาว สีพายนะคะ อุปกรณ์ก็มีเหมือนเดิมค่ะ เพิ่มเติมมาคือมุกเม็ดใหญ่แล้วก็ ตะขอเกี่ยวตัวนี้นะคะ นี่ตะขอเกี่ยวตัวนี้เราก็มีขายนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ถุงละ ยี่สิบห้า บาทเองค่ะ ทางเพจของเรานะคะ มีอุปกรณ์การถักเยอะแยะมากมายนะคะ ใครสนใจอยากได้อันไหนก็แวะทักเข้ามาได้เลยค่ะ มีบริการเก็บปลายทางด้วยนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลย เริ่มต้นด้วย โซ่ห้านะคะ โซ่ห้า อ่ะได้โซ่ห้าแล้วนะ ได้โซ่ห้าแล้วนะคะ อ่าเมื่อได้โซ่ห้าแล้ว ให้เพื่อนๆ ทิ่มลงโซ่แรกเลยจ้ะ แล้วก็ ลอดผ่านมาทั้งสองห่วงเลยนะคะ เราก็จะได้เป็นวงกลมอย่างนี้นะคะ แล้วก็ถักต่อไปโซ่ ขึ้นต้นนะคะ โซ่สาม อ่ะพอได้โซ่สามแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ให้เพื่อนๆถัก F หรือ Double Crochet นั่นเองนะคะ อ่ะลอดได้ ได้ได้ได้ขึ้นมาแล้วก็ลอดแค่หนึ่งครั้งนะคะ เสร็จแล้วพักไว้ อ่ะเรามา ได้ สอง F นะคะ แล้วก็ลอด สองครั้งแล้วก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ลอดผ่านทั้งสามห่วงเลย นี่คือเสร็จหนึ่งลายนะคะ อันต่อไปให้เพื่อนๆถัก โซ่สองนะคะ แล้วก็ถัก F ลงไปในรูเดิมเนี่ยค่ะ ในหลักเดิมนี้นะคะ ที่เราคล้องไว้นะ นี่เลย นี่ค่ะ อันนี้ไหมนี้เราสามารถเก็บ ไปในตัวได้เลยนะคะ เก็บเก็บไหมปลายไหมให้เรียบร้อยเลยนะคะ เก็บไปในตัวเลยค่ะ ซ่อนปลายไหมไว้ไปในตัวนะคะ อ่ะลอดสามห่วง เสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกชิ้นงาน พลิกอย่างนี้นะคะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ เห็นไหมคะ พลิกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ทิ่มเข็มลงไปตรงโซ่ที่เราถักสองไว้นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเก็บตัวนี้ไปด้วย ชึบ นี่ แล้วก็ดึงลอดผ่านเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้งานในลักษณะนี้ เห็นไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ แถวที่สองก็ขึ้นต้นด้วยโซ่สามเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ แล้วก็ลงหลักตรงนี้ค่ะ โซ่สองเมื่อกี้ ถัก ลอดสองแล้วก็พักไว้ แล้วก็ถักลงไปอีกนะคะ นี่ก็ขึ้นมาลักษณะนี้ก็ลอดสองห่วง แล้วก็จะได้สามห่วงแบบนี้ แล้วเพื่อนๆก็ลอดไปเลยค่ะทั้งหมด นี่ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็โซ่สองค่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็พันหัวเข็ม ถัก F ลงไป หรือ double crochet แต่เราถอดแค่ ครั้งเดียวนะคะ นี่ค่ะ เป็นไงคะเพื่อนๆมาถึงตรงนี้แล้วพอเข้าใจแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะเวลาพลิกชิ้นงานนะ เพื่อนๆอย่าพลิกแบบนี้นะคะ มันจะไม่สวยให้พลิก มาด้านนี้ นี่ให้อันนี้อยู่อยู่อย่างนี้นะคะแล้วเราก็เอาเข็มของเราเนี่ยค่ะ ทับ ไหมตัวนี้ลงไปแล้วก็พันขึ้นมา ดึงขึ้นมาเลยค่ะก็จะเนียนสวย เห็นไหมคะอันนี้นะคะให้เพื่อนๆถักยาวๆเพลินๆไปเลยค่ะตามความยาวที่เราต้องการนะคะแต่ของคนถักเนี่ยถักยาวประมาณเจ็ดสิบเซนนะคะเพื่อนๆคนไหนอยากจะเอาความยาวเท่าของคนถักก็ได้ถักยาวๆเพลินๆไปเลยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆค่ะเราก็ถักมาถึงความยาวที่เราได้ แล้วนะคะ ถักมาถึงความยาวที่เราต้องการแล้วนะคะ มาดูนะคะตอนจบเราจะทำยังไง โอเคนะคะตอนจบก็ไม่ยากหรอกค่ะเพื่อนๆเราก็ถักง่ายๆตามสไตล์ช่องพระนมสอนให้นั่นเอง นะคะ เนี่ยพอรวบเสร็จ พลิกงานฟึบ นี่นะคะ แล้วก็ดึงอย่างนี้เลยจ้ะ นะ ลอดมาเลยแล้วก็โซ่หนึ่งปิดงานแค่นี้ค่ะเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยง่ายไหมคะ คนไหนที่ถักตามมาเป็นไงมั่งเอ่ยใครไม่เข้าใจตรงไหนนะคะเพื่อนๆค่ะสามารถคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ส่วนคนไหนที่เข้ามาชมแล้วนะคะยังไม่กดติดตามก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ ทางช่องเราจะได้หา การถัก งานง่ายๆมาฝากอีกนะคะ เวลาเราลงคลิปการถักงานง่ายๆเราจะได้ไม่พลาดกันนะคะเพื่อนๆจ๋า ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องพระนมสอนให้ด้วยนะคะ ส่วนคนไหนที่สนใจไหมอินโดซิลนี้นะคะ ก็ติดตามได้ที่ เพจพระนมถักฝันได้เลย เรามีอุปกรณ์การถักทุกๆอย่างนะคะอ่านี่ค่ะเพื่อนๆเราก็ถักเก็บปลายไหมเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เราก็มา ใช้เข็มนะคะ เข็มสอยด้ายธรรมดาทั่วไปนี่แหละค่ะมาสอย ตะขอติดนะคะสอยตะขอติด ตรงนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ นี่ค่ะ วิธีสอยก็สอยตามที่เราถนัดเลยนะคะ งานงานงานฝีมืองานประดิษฐ์อย่างเงี้ยค่ะ เอาตามที่เราถนัดนะคะ เพื่อนๆไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องทำตามแบบเป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเอาที่เราทำแล้วเราเราไม่ซีเรียสนะคะ เอาที่เราแบบว่าถนัดเลยนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนหลายๆคนที่ถักตามนะคะ ก็เห็นชิ้นงานแล้วก็ไม่ไม่ไม่เหมือนกันทั้งหมดนะคะ เพราะว่าคนถักเองก็ชิ้นงานแต่ละอันลายเดียวกันก็ไม่ค่อยเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นงานแฮนด์เมดอะเนาะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราก็จะสอยประมาณนี้นะคะ สอยติดไปเลย งานแฮนด์เมดนี้นะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะ เราทำไปเลยนะคะ เอาที่เราสะดวก เอาที่เราสบายใจเนาะ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมันมากมายนะคะ อ่า พอสอยตะขอเสร็จทั้งสองด้านแล้วนะคะ เราก็จะมาติดมุกนะคะ ติดมุก เพื่อนๆเล็งดีๆนะ ติดให้มันอยู่ฝั่งเดียวกันนะคะ เราต้องเล็งดีๆ อ่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ใช้ เราก็จะใช้ปูนกาวนะคะ ปูนกาวติดเลยนะคะ เพื่อความสะดวกสบายของเรานะคะ คนไหนมีกาวอเนกประสงค์ ก็สามารถใช้กาวอเนกประสงค์ติดได้เลยนะคะ วิธี วิธีติดเราก็เนี่ยค่ะ แปะลงไปเลย นี่นะคะ ส่วนมุกนี้นะคะ ก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปเลยค่ะ มีทั้งเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ แล้วแต่ที่เราชอบเลยนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วเวลาติดนะคะ เอ่อ คนถักแนะนำให้เพื่อนๆติดทีละสอง ทีละสองฝั่งไปพร้อมกันนะคะ แล้วแต่ความถนัดของเรา แล้วแต่ความชอบของเรานะคะ ว่าเราอยากได้ถี่หรือว่าอยากได้เม็ดมุกห่างอะไรเงี้ย แต่คนถักวันนี้จะเว้นสักสามอันแล้วก็ติดลงลงในจุดที่สี่นะคะ นี่ค่ะ
내 맘과 다르게 너에게 상처를 줬으니 사랑한다는 말로도 부족
ใครจะติดแค่ตรงนี้สามเม็ดหรือว่าจะติดทั้งเส้นเลยก็ได้นะคะ เอาที่เราชอบนะคะเพื่อนๆ หรือจะติดทั้งเส้นให้มันเป็นมุกเต็มไปหมดก็ได้นะคะ
왜 이런 얘기를 하게 된 건
แต่ถ้าติดสองฝั่งเท่ากันมันก็จะสวย แล้วก็มันจะเป็นเหมือนเหมือนเป็นระเบียบเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
너를 기 억 하면 난 가 슴이 아파 와.
ยังไงก็คนไหนที่เข้ามาแล้วนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ช่องพระนมถักฝันด้วยนะคะ
어쩌 다 너와 나 이렇 게 잊혀 진다 면
อ่า แล้วก็ติดมุกยาวๆเพลินๆไปเลยค่ะ
다시 사 랑 할 수 없을 것 같아.
ยังไงก็ทางช่องของเรานะคะ
말 은 해 줘야 하 는데
ก็จะขอบ พระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์
내 맘 은 변하 지 않 았 다 고.
และกดติดตามให้ช่อง ของเราไปแล้วนะคะ
모든 게 오해 야 내 얘기를 들 어주길 바 래.
ยังไงคลิปนี้คนถักก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
어쩌다 너와 나.